หลายท่านน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวของจอมขมังเวทในแผ่นดินอีสาน ที่ถูกขนานนามว่า หมอธรรม หมอธรรมคือผู้เชี่ยวชาญในไสยเวททำหน้าที่ปราบผีขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกจากหมู่บ้าน แผ่นดินอีสานในสมัยก่อนนั้น ว่ากันว่าชุกชุมไปด้วยจอมขมังเวท บางคนทำผิดครูก็กลายเป็นปอบกันหลายต่อหลายคน วันนี้ผมจะขอเล่าถึงอดีตหมอธรรมจอมขมังเวทแห่งเมืองร้อยเอ็ดผู้ซึ่งเคยทำหน้าที่กำราบปราบปอบหาก้อม เจ้าแห่งปอบที่ขึ้นชื่อว่าปราบยากที่สุด ปัจจุบันท่านคือ หลวงปู่พาวาจาสิทธิ์เทพเจ้าผู้เรืองเวทแห่งจังหวัดร้อยเอ็ด หลวงปู่พาท่านเจนจบในสรรพวิชา เรื่องการปราบผีทุกชนิด และน่าจะเป็นพระเกจิอาจารย์หนึ่งเดียวของเมืองไทย ที่สักลงอักขระเลขยันต์ไว้กลางเพดานปาก ปัจจุบันนั้นหลวงปู่พาท่านสิริอายุ เก้าสิบสาม ปี สามสิบแปด พรรษา หลวงปู่พาท่านเคยให้สัมภาษณ์ในรายการคัมภีร์นิวว่า สมัยก่อนนั้นท่านเคยเป็นหมอธรรมประจำตำบลโนนสวรรค์อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด ผ่านการปราบผีมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ผีที่ว่าปราบยากที่สุดก็คือผีปอบหาก้อม หลวงปู่พาท่านเล่าว่า ผีปอบหาก้อมนั้น คือผู้เรียนวิชาไสยเวทขั้นสูง แล้วทำผิดครูจึงกลายเป็นปอบมีวิชา เรียกว่าปอบหาก้อม ปอบชนิดนี้ไม่กลัวพระ ไม่กลัวหมอธรรม คนที่จะปราบปอบชนิดนี้ได้ ต้องมีไสยเวทขั้นสูงกว่า ปอบชนิดนี้สามารถเข้าสิงกินตับไตไส้พุงได้เร็วมาก ถ้ามันเดินผ่านใครแล้ว คนผู้นั้นจะล้มหงายตึงในทันที ในช่วงบั้นปลายชีวิตวัยหลังเกษียณของหลวงปู่พา ท่านได้เกิดเบื่อหน่ายทางโลก ได้หันหน้าเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์อุปสมบทครั้งที่สอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ปัจจุบันหลวงปู่พา ท่านพำนักอยู่ที่วัดบ้านห้องแฮ อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ด ขณะนี้ทางวัดบ้านห้องแฮ ได้ดำเนินการก่อสร้างพระอุโบสถ หลวงปู่พาท่านจึงได้มีดำริให้จัดสร้าง วัตถุมงคลเหรียญรุ่นเหนือดวง เป็นเหรียญแกะบล็อกมือแบบโบราณงานนูนต่ำ ซึ่งมีความวิจิตรงดงามสวยคลาสสิก เหมือนเหรียญสมัยก่อนปีพศ สองพันห้าร้อย วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง เพื่อนำปัจจัยนำรายได้ทั้งหมด รักษาธาตุขันธ์องค์หลวงปู่พา และร่วมก่อสร้างพระอุโบสถวัดบ้านห้องแฮ วันนี้ผมได้มาแบ่งปันทุกท่านให้ร่วมบุญเช่าบูชา เป็นรายการที่ สิบสอง เนื้อทองแดงโบราณจัดสร้างน้อย หกร้อย เหรียญ ลุ้นต่อเก้ารอบ สิบเก้า เหรียญ ลุ้นหน้ากากเงินลงยาจีวร สิบเก้า เหรียญ ลุ้นลงยาส้ม ยี่สิบเก้า เหรียญ ลุ้นฝังพลอย เก้า เหรียญ ร่วมบุญเช่าบูชาเหรียญละ สองร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรี ท่านไหนรับสามเหรียญ เจ็ดร้อย บาทจัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ มาชมเหรียญกันนะครับ นี่คือ เหรียญแกะบล็อกมือแบบโบราณงานนูนต่ำนะครับ เป็นเหรียญเหนือดวงนะครับของหลวงปู่พาวาจาสิทธิ์นะครับ วัดบ้านฮ่องแฮตำบลโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สุดยอดเทพเจ้าแห่งพุทธาคมเมืองร้อยเอ็ดนะครับ อดีตพ่อเฒ่าพา หรือหมอธรรมพานะครับ ผู้ซึ่ง ปราบผีมาแล้วทุกชนิดนะครับ ใครที่เป็นคนร้อยเอ็ดนะในเขตอำเภอปทุมรัตน์นะน่าจะรู้จักหลวงปู่พานะครับ หรือพ่อเฒ่าพานะหรือหมอธรรมพานะอดีตหมอธรรมชื่อดังในอดีตนะซึ่งเคย ปราบ ปอบหาก้อมนะซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นผีปอบที่ ร้ายกาจที่สุดนะครับปอบหาก้อมเนี่ยนะฮะ ตามความเชื่อของคนอีสานนี่คือเขาเป็นปอบไสยเวทเป็นปอบมีวิชาเป็นคนที่เรียนไสยเวทนะครับขั้นสูง แล้วก็ทำผิดครูนะครับหลังจากนั้นเขาก็ของเข้าตัวก็กลายเป็นปอบซึ่งปอบชนิดนี้ เป็นปอบมีวิชาปราบยากนะครับปอบชนิดนี้ไม่กลัวพระนะครับไม่กลัวหมอธรรมนะครับไม่กลัวผู้เรืองเวททั้งหลายนะคนที่จะปราบปอบชนิดนี้ได้นะแสดงว่าคนผู้นั้นต้องมีไสยเวทขั้นสูงกว่าปอบตัวนั้นนะครับและหลวงปู่พานะท่านกำราบปอบหาก้อมมาแล้วนับไม่ถ้วนนะครับจนถึงบั้นปลายชีวิตนะครับในอายุ หกสิบสาม ปีนะท่านก็ได้เบื่อหน่ายจากทางโลกนะครับท่านก็ได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ครั้งที่สองนะครับปัจจุบันท่าน อาอายุ เก้าสิบสาม ปี สามสิบแปด พรรษานะครับนี่คือหลวงปู่พานะครับ ตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับวันนี้ที่วัดท่านนะได้ก่อสร้างพระอุโบสถนะครับแล้วก็ ท่านเองก็อายุมากนะครับแล้วก็ ต้องใช้ปัจจัยใช้อะไรในการ ดูแลรักษาธาตุขันธ์ท่านแล้วก็กำลังก่อสร้างอุโบสถด้วยท่านไหนอยากจะร่วมบุญนะครับวันนี้มีให้ร่วมบุญแค่ประมาณสี่สิบเหรียญนะครับสี่สิบเหรียญเท่านั้นเป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับสร้างน้อยๆแค่ หกร้อยเหรียญนะครับท่านจะได้ลุ้นต่อเก้ารอบสิบเก้าเหรียญ ลุ้นหน้ากากเงินลงยาจีวรสิบเก้าเหรียญ ลุ้นลงยาส้ม ยี่สิบเก้าเหรียญและลุ้นฝังพลอยเก้าเหรียญนะครับร่วมบุญเช่าบูชานะที่ เหรียญละ สองร้อยห้าสิบบาทนะฮะจะเรียกเหรียญก็ได้เรียกลุ้นก็ได้นะเพราะว่าเป็นเนื้อทองแดงทั้งหมดนะแต่เรามาลุ้นหน้ากากเงินลุ้นฝังพลอยลุ้นลงยานะลุ้นต่อเก้ารอบนะครับเหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับนี่หนึ่งเหรียญ ก็เป็นซีนเดิมๆอย่างนี้ท่านก็ไปแกะเอานะครับ นะท่านไหนรับสามเหรียญเจ็ดร้อยบาทนะของดีนะครับหลวงปู่พานะฉายาหลวงปู่พาผีย่านนะใครที่นะ อ่า แนะนำว่าใครที่ได้เดินทางไปยังสถานที่ อ่าเขาเรียกอะไรเปี่ยวร้างบ่อยๆนะเช่นท่านเดินทางไกลเข้าป่าเข้าดง ไปพักค้างแรมตามโรงแรมร้างอะไรเช่นนี้หรือท่านประสบพบเจออยู่กับเรื่อง พูดผีปีศาจพูดผีวิญญาณนะแก้ปัญหาไม่ตกนะบ้านท่านนะครับมี เรื่องนะร้อนใจพูดผีปีศาจมารังควานนะผมแนะนำหลวงปู่พาเอาไปไว้ติดบ้านอาราธนาหลวงปู่พาเลยนะครับหลวงปู่พาผีย่านนะตำนานที่ยังมีลมหายใจท่านปราบผี ปราบปอบมาแล้วทุกชนิดนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวก่อนอื่นให้ดูรายการอ่า อันนี้คือรายการแจกศูนย์จอง นะครับแจกศูนย์จองนะฮะเป็นเนื้อกระไหลทองพ่นทรายนะครับ ถึงฉีกพอดี นี่ฮะเหรียญสวยมากลูกค้าดู เหรียญนี้เลขอ่าสี่สี่หรือสี่ห้าเนี่ยแป๊บนึงนะฮะ อุ้ย เลขสี่สี่ครับ เลขสี่สิบสี่ครับ เป็นเหรียญแจกศูนย์จองครับ อุ้ยสวยมากลูกค้าดู ดูฮะ นี่ก็เรียกว่าทองคำคนจนฮะ อุ้ยสวยจัดเลย ว้าว นี่ตอกแจกชัดเจน ชัดเจนจับแจ้งแดงแจ นะครับ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่ายันมหาอุดนะ เป็นยันตัวเดียวกับของ หลวงปู่ทองมาทาวโรอะนะเขาเรียกยันห้านั่นแหละเนี่ยนะโมพุทธายะอะไรแต่ว่าเป็นเขียนแบบเขาเรียกยันยันตุ๊กตานะครับเนี่ยเขาเรียกอะไรนะผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ เนี่ยเป็นยันสายของหลวงปู่ทองมานะครับ สายนี้เขาจะเขียนยันแบบนี้แหละนะครับ นี่ โอ้ยันนี้ศักดิ์สิทธิ์มากครับ นี่ดูหน้าหลวงปู่พาครับดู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  นี่นะครับ งานแกะโบราณแบบนี้ครับ ถ้าเหรียญแบบเนี้ยนะครับงานแบบนี้ต้องอ่าก่อนปีพศสองพันห้าร้อย นะครับ เหรียญหลวงพ่อกันหลวงพ่อจานหลวงพ่อจงหลวงพ่อคงหลวงพ่ออีอะไรพวกเนี้ย นะครับ หลวงปู่เอี่ยมอะไรพวกเนี้ยนะครับ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเรียนอย่างเงี้ยจะเป็นเหรียญแบบนี้เลยนะครับเหรียญแบบ โบราณอะแกะมือแบบเนี้ยมีความสวยคลาสสิกเห็นไหม สวยมากครับนี่นะฮะเนื้อกระไหลทองพ่นทรายขออนุญาตเปิดไว้ที่ห้าร้อยบาทนะครับ เลขสี่สี่ด้วยนะเหรียญนี้นะครับท่านไหน อยากได้ก็ติดต่อเข้ามานะ เลขสี่สิบสี่ครับขออนุญาตเปิดไว้ที่เหรียญละห้าร้อยบาทส่งฟรีเดี๋ยวขออนุญาตส่องความสวยท่านชมนะครับ พระสวยมากลูกค้า นะครับเดี๋ยวให้ชม นี่นะครับ โหดูหน้าท่านครับ โหสวยมาก เลขสี่สี่ชัดเจนชัดแจ๋วแจ่มแจ้งแดงแจ นี่ตอกแจก นี่ครับ หลวงปู่พาสุนทโร วัดฮ่องแห่ ตำบลโนนสวรรค์ อำเภอปทุมรัตต์จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ ตอกแจกชัดเจนนะครับสวยมากครับนะ รายการแจกศูนย์จอง ท่านไหนอยากได้ก็เดี๋ยวแจ้งเข้ามารายการนี้เปิดเอาไว้ห้าร้อยบาทนะครับนี่ นะสวยๆเลยครับเห็นนะ โอ้โห ของดีครับของดีนะครับนะอ่ะโอเคนะครับขออนุญาตเก็บนะครับ มีสองเหรียญนะครับก็ให้เหรียญละห้าร้อยบาทนั่นแหละนะครับ มีสองเหรียญอันนี้เลขหกเจ็ดครับอ่ะเดี๋ยวตัดให้ชม เลขหกสิบเจ็ด นี่ฮะ สวยมากครับ กระไหลทองพ่นทรายครับ เป็นรายการแจกศูนย์จองนี่ตอกแจกเห็นนะ โอ้โหสวยมาก อย่างกระทองคำลูกค้าเอาไปเลี่ยมทองนี่ขึ้นมากเลยนะ เลขหกเจ็ด ดูฮะดู ดูหน้าท่านนะ โหสวยมาก เห็นไหมฮะ ตัวจริงในตำนานครับหลวงปู่พาผีย่านครับ ตำนานพ่อเฒ่าพา หมอธรรมจอมขมังเวทแห่งจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผู้ปราบผีมาแล้วนับไม่ถ้วนครับ จอมขมังเวทแห่งเมืองร้อยเอ็ดครับ นี่นะครับเปิดเอาไว้ห้าร้อยบาทนะลูกค้าท่านไหนอยากได้ก็ แจ้งเข้ามาเลยนะครับของดีนะฮะอ่ะโอเค ขออนุญาตเก็บนะครับ พระแบบนี้เก็บได้สบายนะแล้วก็เป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกด้วยนะต้องต้องเรียนให้ทราบนะครับเป็นยุคแรกนะครับ นะ แล้วก็ ท่านไหนอยากจะได้นะครับ มีอยู่ ประมาณสี่สิบเหรียญนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาต แกะให้ชมสักสามเหรียญสามลุ้นแล้วกันนะเอาอันนี้แกะแล้ว นี่ อันนี้ผมแกะดูเมื่อสักครู่นี้นะครับก่อนจะ ขึ้นไลฟ์ให้ท่านชมนะครับ เนี่ยงานทองแดงโบราณต้องบอกว่าทองแดงโบราณก็มีส่วนผสมของ อ่ามีเงินมีทองคำด้วยนะครับมีทองแดงผสมกันนะครับเนี่ยนะผิวเขาจะผิวเขาก็จะค่อนข้างแบบว่าเห็นไหมลูกค้าดู ดูผิวทองแดงโบราณนะ ดู ผิวเขาจะสวยนะครับ องค์นี้เลข หนึ่งเจ็ดห้านะครับนี่นี่ต่อโค้ดทางนี้นะแขนซ้ายท่านนะหมายถึงซ้ายในหน้าจอนี่นะนะครับนะ แล้วก็ต่อโค้ดเป็นนี่เนี่ยเป็น อ่าผมมองเป็นหลังคาอุโบสถนะนี่นี่ นะต่อโค้ดเป็นหลังคาอุโบสถนะครับนี่นี่ ทางด้านขวา อุละสวยมากลูกค้าดู เดี๋ยวขอส่องดูสักหน่อยนะพระสวยมากครับ พระแบบเนี้ยนะหายากนะครับ พระดีไม่จำเป็นต้องดังพระดังไม่ได้แปลว่าจะดีนะครับนี่ ไอ้ที่ดังๆอยู่ตอนเนี้ยที่ท่านเล่นหากันอยู่ตอนเนี้ยนะท่านรู้ได้อย่างไรว่าพระดีพระศักดิ์สิทธิ์นะครับ อ่านี่นะ พระไม่ดังพระราคาไม่แพงนะครับไม่ได้แปลว่าพระไม่ดีไม่ได้แปลว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะ ช้างเผือกในป่าใหญ่นะครับ สวยมากเนี่ยต่อโค้ดเป็นหลังคาโบสถ์นะครับเลขหนึ่งเจ็ดห้า เหรียญเหนือดวงพิมพ์แกะมือแบบนี้อนาคตเนี่ยนะผมว่า เก็บได้ให้รีบเก็บครับ เงินแสนรอท่านอยู่ว่างั้นดีกว่านะครับ เหรียญแบบนี้ด้วยฮะดู ท่านดูเหรียญซะก่อน ผิวแบบโอ้โหคลาสสิกมากแล้วเป็นงานแกะมือโบราณแล้วทำผิวแบบโบราณอย่างเงี้ยนะมันโอ้โหผมไม่อยากจะพูดเลยดู ดูงานฮะ อื้อหือนะ โอ้ยสวยคมดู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  โอ้โหท่านไหนอยากได้ สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่น้องครับดูฮะ นะคุณพี่นะดูครับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทท่านดูความสวยครับ ท่านได้ของดีนะครับ ท่านได้ของดีได้วัตถุมงคลของแท้และได้ร่วมบุญสร้างโบสถ์นะครับ เพียงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ชมสักสองรุ่นนะฮะ มาดูกันว่าผมจะเจองานลงยางานหน้ากากงานเก้ารอบงานฝังพลอยหรือเปล่า นะครับ ให้ท่านชมสักสองลุ้น ก่อนจะอำลาพาจากกันในวันนี้นะครับ อุ้ยยังไม่เจอฮะ อุ้ยแต่องค์นี้ผิวสวยมาก องค์นี้ผิวสวยมากครับ เป็นงาน ผิวเดิมๆครับ เนี่ยดูครับ งานผิวเดิมฮะ ดูครับ องค์นี้เลขสองสี่อ่าสองสี่หรือสองห้า สองสี่ศูนย์นะครับนี่ ต่อโค้ดหลังคาโบสถ์ โอ้โหสวยจริงๆนะฮะ สวยมากครับดู โอ้โหผิวโหดมากนะครับ ผิวโหดจริงๆครับ ถ้าบอกผมเป็นนวะนี่ผมเชื่อเลยนะ เนี่ยท่านดูนะเหมือนเนื้อนวะเลย นะครับ ถ้าบอกผมเป็นนวะผมเชื่อนะ โอ้ดูแบบ สวยมากเข้มขลังอะ แลดูเข้มขลังท่านดูครับ ดูความสวยฮะ ดูครับ โอ้โหสองร้อยห้าสิบบาทท่านได้แบบนี้อ่ะ แกะอีกสักลุ้นสักเหรียญนะครับ ให้ท่านชมนะครับเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะฮะเพียงแต่ว่าเรามาลุ้นลงยาลุ้นหน้ากากลุ้นฝังพลอย นะครับ ลุ้นไปพร้อมกันจะเจอไหม ยังไม่เจอครับงานลงยางานหน้ากากงานฝังพลอย แต่เหรียญสวยมาก เลขหนึ่งหกสาม เนี่ยฮะ อ่ะ แกะสักหน่อยอยากเห็นรายการที่แบบว่า รายการที่แบบว่าลงยานะฮะอยากเห็นรายการลงยางานหน้ากากไงนะผม ผมแกะให้ท่านดูหน่อยผมอยากเห็นนะครับผมอยากเห็น ยังไม่เจอนะฮะ เหรียญนี้เลข สามแปดหกครับสวยจัดเลย เนี่ยโอ้อยากเห็นลูกค้า แกะไปแกะมาผมว่ามันจะหมดกองนี้แล้วมั้ง <laughs> นะ อยากเขียนเหรียญลงยาครับ เหรียญลงยาเหรียญหน้ากากอะไรเงี้ยจะสวยขนาดไหน โอ้สวยมาก เลขสามแปดสี่ครับ สวยจริงสวยจริง สวยจริงไม่ติงนังนะครับ งานแบบนี้นี่คุ้มค่านะคุ้มค่าเงินว่าอย่างนั้นเลย พระแบบเนี้ยผมบอกได้แล้วผมไม่เสียดายเงินเลย คุ้มค่าเงินมากนะครับ พระแบบเนี้ยนะครับ อุ้ยองค์นี้สวยจังเลย ผิวแบบอื้อหือนะ ยังไม่เจองานลงยานะลูกค้านะ นี่เลขอะไรไม่รู้ อ๋อเลขสี่หกสี่อุ้ยเลขหามเงินหามทองด้วยฮะ สี่หกสี่ด้วย สองร้อยห้าสิบบาทครับผมนะครับท่านไหนอยากได้ก็ แจ้งเข้ามานะครับพร้อมจัดส่งให้เลยนะครับนะโอเคนะครับท่านไหนสนใจนะอยากจะลุ้นนะลุ้นลงยาเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะเรียนก่อนนะครับนะไม่ได้ลุ้นเนื้อนะไม่ได้มีเนื้อเงินไม่ได้มีเนื้อทองคำนะเป็นเนื้อทองแดงโบราณทุกเหรียญแต่ท่านได้ลุ้น งานหน้ากากเงิน งานลงยา ส้มนะงานฝังพลอยงานต่อเก้ารอบนะครับนะท่านไหนอยากจะได้เหรียญแกะบล็อกมือแบบโบราณรุ่นเหนือดวงหลวงปู่พาสุนทโรนะเทพเจ้า ผู้เรืองเวทแห่งจังหวัดร้อยเอ็ดสำหรับวันนี้สวัสดีครับ